โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V หนึ่ง นะ ลุงมานั่งมองไมค์อยู่ เอ้ย กูเปิดไมค์อย่างวะสรุปเปิดแล้วนะ มา มาดูกันที่ Lucky Time รอบแรกของแม็กกันบ้างนะเช้านี้นะ มีแจ้งเข้ามาตามนี้เลยนะ เด็กข้างไข่แจ้งเข้ามารอบเช้าวันนี้ มีเกมหีบด้วยนะเกมเก่านะ เมื่อเช้าช่องหลักก็ไปเล่นเกมเก่ามาหนึ่งเกมนะก็พังไม่เป็นท่าเหมือนกันนะ แต่ยังดีนะตอนจบฟุกกลับมาได้คืนกลับมานิดหน่อยนะ แต่ก็ยังไม่ชนะหรอกแพ้อยู่ที่นะดีกว่าหมดตัวนะ เอาเป็นว่า Lucky Time รอบนี้ลุงจะมาเล่นเกมหีบนะ Lucky Time ก็คือช่วงเวลาที่เพิ่มอัตราการจ่ายนะ แต่บอกไว้ก่อนเลยวันอาทิตย์นี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เดี๋ยวลุงจะขอลองจัดเลยแล้วกันนะเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่า ใครอยากมีกลุ่มแบบนี้เข้ามานะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเดี๋ยวลุงจะทิ้งไว้ให้นะ ก่อนรับชมคลิปเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ พามาที่ทุนตีกลมๆเลย สองหมื่น นะโมโหนะจะเอาพยายามเอากลับให้ได้นะ ขอเล่น bet สี่สิบ แปดสิบ หมุน auto turbo ยาวๆไป อ่าเหมือนจะเอากลับแต่ก็ยังไม่กล้าบุกเยอะสักเท่าไหร่นะ สองหมื่น bet สี่สิบ นี่คือ กะว่าประคองประคองหน่อยนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะ เอื้อมมือไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ก่อนนะ อู้ดอกนี้สวยมาถึงสวยเลยสามร้อยยี่นะตีกลมๆว่าทุนเรา สองหมื่น นะพาเข้ามานะ ขี้เกียจมาจำหมื่นเก้าเศษนิดนึงอยู่นะ เรื่องของเรื่องลุงไม่อยากจะเล่นทุน สองหมื่น หรอก แต่มันอยู่ในเครดิตพอดีนะ ที่ลุงเติมเข้าไปนะ แล้วบวกกำไรยังไม่ได้ถอนออกนะ ก็เลยแม่งกด สองหมื่น เลย ทุนเยอะเผื่อบางทีเราอาจจะได้กำไรไว ไม่มีอะไรเยอะเกมนี้ให้มันคำนวณพออย่างเดียว ลักษณะพิเศษอะไรไม่มีเลยนะ ถ้าไม่ผิดก็คำนวณจากซ้ายไปขวาปกติ โอ้โหดอกนี้เต็มกระดานเหลือเกินนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ หูสว่างสวยเว้ย เต็มกระดานเลย อือหือ มาดอกสวยอยู่ดอกเดียวแล้วก็เงียบสนิท ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจะครบแปดสิบหมุนนะนะ ดูดิ ไวเหลือเกิน เมื่อเช้าเกมแรกลุงหายไปประมาณ สามพัน นะ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะมาไล่กลับกับเกมนี้ได้ไหมนะ ขอเล่น bet ห้าสิบนะสัก สุดท้ายเดี๋ยวมันก็เจอ bet ร้อยอยู่ที่แหละ ตอนนี้ขอไล่ bet ไปก่อน ไล่แบบรีบด้วยนะ เกมมา หนึ่งเกมสายปั่นนะเกมนี้เป็นสายปั่นที่แท้ทรูเลย ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะ สภาพข้างๆก็ไม่มีตัวขยงขยับให้กูรู้สึกมันสนุกสนานเลยนะ ถ้ามันมีการจ่ายก็โอเคขึ้นนะแต่ถ้าไม่จ่ายเราน่าจะต้องมาคุยกันหลังเกมนะ กระดิ่งมากระดิ่งมา อ่าซ้ายไปขวานะคำนวณซ้ายไปขวายาวมาลูกเต็มกระดานก็จริงแต่ตัวอักษรนะ สามหกห้าเออเฮ้ยชื่อเหมือนหนัง Netflix เลยว่ะ สามหกห้าคิวมาเต็มกระดาน ดอกเต็มกระดานนี่ถ้าเป็นเกมอื่นนะเป็นรางวัลก้อนโตชิบหายแล้วนะแบบนี้นะพอเกมนี้นะตัวคำนวณค่อนข้างจะจ่ายเบานะ ลองดูนะลักษณะพิเศษข้างในจะเป็นแบบไหนลุงก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแน่ใจนะรอลุ้นเลยแล้วกันว่าเดี๋ยวมันจะน่าจะเข้าได้แหละ เหมือนกับจะปัดตัวถูกออกไหมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองลุ้นพร้อมๆกันแล้วกัน ปัญหาคือมันจะได้เข้าข้างในไหมเนี่ย ดูมันมาเดี๋ยวโหตกสเปะสปะมาก ขยับอีกนิดนึง ไลค์อีกนิดนึง ขอเป็นเบ็ดเจ็ดสิบนะอีกแปดสิบหมุนลูก เบ็ดที่สามของ pg มักมีอะไรตื่นเต้นนะ ทุนเรา สองหมื่นนะตีกลมๆตอนนี้หายไปประมาณ สี่พัน กว่าแล้วนะ ใช้เบ็ดสูงมันก็หายไวแบบนี้แต่ถ้าเกิดมันจ่ายมันจะพลิกกลับมาเลยนะเว้ย ปัญหาคือมันไม่จ่ายดิตอนนี้ scatter แม่งไม่มีคำนวณนะมารอบเดียวแล้วหายนะไม่มีคำว่าคำนวณปุ๊บลุ้นต่อว่ามันจะติดไม่ติดถ้าลงก็คือลงติดทันทีนะ scatter เป็นเกมเก่าแบบ แนวทางการเล่นเก่าๆเลยนะไม่มีอะไรแบบตื่นเต้นเลยนะตอนนี้ ลุ้นแม่งให้จ่ายอย่างเดียวเนี่ย กระดิ่งมาเออเอาดิกูมาตื่นเต้นกับตัวคำนวณโอ้โหวายอย่างเยอะคิวมา เอมาเห็นไหมมาเต็มกระดานก็จริงแต่เป็นตัวอักษรเบาๆตลอดนะเออกระดิ่งมา แม่งถ้าเป็นเกมอื่นมาเต็มกระดานแบบนี้มึงเห็นรางวัลก้อนโตกันแล้วแหละ เอมาลูก อืมกระดิ่งดูดิยังไม่ติดก้อนโตเลยสี่ร้อยสี่สิบแปดนะใจเบานะใจเบา มาเข้าฟรีจนได้นะมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะมาจำพร้อมๆกับลุงเลยนะ ลุงก็ลืมแล้วเหมือนกันนะสัญลักษณ์ที่จะเปลี่ยนเป็นตัว Y ได้แก่มันสุ่มวะเออเป็นตัวอักษรน่าจะดีนะ ถ้าตัวอักษรเพราะว่ามันมาบ่อยไง มาลองดูกันเลยลูก คิวเป็น แม่งไม่โผล่มาสักตัวหนึ่งไอชิบหาย โผล่มาตัวเดียวนะยังไม่ติด ยังไงนี่ไม่โผล่มาเลยว่ะ Q นั่นเออบวกหนึ่ง free spin มาก่อน ไหนอะตัว Q ไม่เห็นเปลี่ยนเป็น Y เลยมันเล่นยังไงแล้ววะเอออ๋อมันมันต้องอยู่ในเพาที่สอง สาม สี่ ห้าโอเค ล็อกด้วยดู ล็อกด้วยมา Y สองกับสามล็อกแล้วล็อกแล้วเออโผล่มาหน่อยหนึ่งหมุนมาอีกไหม ไม่ติดนะอุ้ยเต็มกระดานดอกนี้ก็ยังไม่เป็นรางวัลก้อนโตวะ สุดท้ายสุดท้ายเออเอาดิก้อนโตยังไม่โผล่นะ พันแปดร้อยนะเออโอเค กูเข้าใจวิธีแนวทางการเล่นของมึงแล้วนะ คราวนี้ก็ลุ้นให้มันจะเข้ามาอีกสักรอบมีไหมนะลองลุ้นกันดูนะ ขออยู่ bet เดิมเนี่ย ใจอยากขยับไป bet ร้อยว่ะขยับอีกหนึ่ง bet แล้วกันเป็นแปดสิบเอา ยังเล่นที่ไป bet แปดสิบแปดสิบหมุนเอา ลองดูกันลองดูกัน เกินห้าหกนาทีแล้วคำนวณน่าจะดีขึ้นมาไหม ไหลมาตัว A ล้วน สิบมาเออมันเป็น Y ล็อกนะ ลุงก็เข้าใจว่ามันตัดตัวถูกออกความที่เกมแม่งออกใหม่กันทุกอาทิตย์กูไม่นั่งมามานั่งจำนะว่าเกมไหนเล่นยังไงก็ต้องฟื้นความทรงจำกันแบบนี้แหละ เคมานะ เออหูยน้ำเต้าอย่างเยอะนะ น้ำเต้าโยกอะเมื่อกี้อย่างเยอะเลยข้างหลังกระดิ่งมาเต็มเออโผล่มาสักทีรางวัลก้อนโตนะ ต้องขนาดไหนถึงจะโผล่พันเก้าร้อยยี่สิบบาทนะฝืนกลับมา ฝืนกลับมาไปกันต่อไปกันต่อลูกยังไม่จบ แม่ scatter สองตัวสองตัวอยู่นะแอบลุ้นให้มาต่อนะ เราจะตามทุนหนึ่งหมื่นแน่เลยดูจากลักษณะการตกของตัวเกมนะมีแวว อือหือ แม่งไว้อย่างเยอะดันไม่เข้าเลยใช่ไหมสิบหกหมุน อือหือเสียดายวายดอกเมื่อกี้อุ้ยมาเต็มกระดานสวยจังเลยสามสี่สี่ยังไม่พอกิน ไปหากันต่อไปหากันต่ออีกห้าหมุนแม่งโยกมาอย่างเยอะอย่างเยอะคำนวณมาอย่างบ่อยตอนนี้ คำนวณมาอย่างบ่อยแต่ไม่ติดขอขยับอีกหนึ่ง bet เก้าสิบทำไมกูไม่ไปร้อยกูไปกลัวอะไรหนึ่ง bet ร้อยวะ สุดท้ายเดี๋ยวก็เห็น bet ร้อยจนได้อะ เอมา หนึ่ง bet มันต้องมีอะไรตื่นเต้นสักครั้งเว้ย คิวมาสองเจ็ดศูนย์ อือหือ scatter สองตัวไม่ลง ขยับมาเรื่อยๆลูก สามหกอุ้ยกระดิ่งดอกนี้เออเมื่อตะกี้ก็มาประมาณนี้แหละพันเก้านะนี่น่าจะขึ้นกว่าเดิมนะ ฝืนกลับมาหน่อยฝืนกลับมาหน่อย สามพันสองร้อยสี่สิบ บาทไปกันต่อแต่ละ bet มันต้องมีซ่อนอยู่แบบนี้หนึ่งครั้งนะในความคิดลุงนะ ตามทุนอยู่ประมาณ หกพัน โอ้โหกระดิ่งแม่งไม่เต็มจอนะอุ้ยเคดอกนี้ก้อนโตอีกดอกหนึ่งนะเบาอ่ะกระดิ่งแน่นอนน่าจะ สองพัน กว่าแหละ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะ เคมันเบากว่ากระดิ่งอยู่แล้วนะฝืนกลับมา ค่อยๆไล่กลับมาลูกเออมาทีนิดทีละนิด เข้าฟรีสักรอบลูกจะสวยมากเออโยกดอกนี้แพงแน่นอนนะ ห้าพัน ถึงไหม ห้าพัน ถึงไหมมาลุ้นกันว่าดอกนี้จะติด ห้าพัน ไหมนะ อุ้ย สองพันแปด เบากว่าไอ้ตัว ตัวกระดิ่งเหรอวะตัวนี้ เอ้งน่าจะหนักกว่านะจากรูปคิดว่าเป็นของแพงกว่านะตามทุนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งลูกไหลกันต่อเออกระดิ่งมา พอได้มีชีวิตชีวาบ้างนะตอนนี้นะ เบ็ดต่อไปที่จะเล่นเนี่ยของดีแล้วเบ็ดร้อยนะเดี๋ยวนะ ฟื้นกลับมาไง พอฟื้นกลับมาก็เริ่มจะกล้าบุกกล้าเล่นอีกนะ มาลูกเคมา ขยับมาอุ้ยคำนวณทุกไม้ก็จริงไว้แต่เบา ร้อยแปดโยกมาดอกนี้เกือบเป็นก้อนโตนะนี่มาอีกครั้งหนึ่งไหม กระดิ่งกระดิ่งแปดร้อยสิบโอ้โหวายอย่างเยอะ เอมา คำนวณมาทีโคตรทีนะตอนนี้นะ นั่นพอกูทักคำนวณมาบ่อยมึงเงียบเฉยเลย scatter สองตัวอุ้ย scatter หายไปว่ะแต่ว่า คิวมา scatter สองตัวสองตัวแม่งไม่โผล่มานะมาเล่นกันที่ bet ร้อยนะแปดสิบหมุนนะสุดท้ายมาถึงจนได้ ว่าจะไม่เล่น bet ร้อยนะเอา จัดกันที่ bet ร้อยแม่งขอเข้าฟรี bet นี้เหอะ กระดิ่งมา เคมา มึงอย่าไปไกลดีเดี๋ยวมันกลับไม่ได้ ถ้าจะมาก็มาตั้งแต่ตอนนี้เว้ยเอมาก่อนลูก มึงอย่าไปไกลไปไกลใจไม่ดีเว้ยถ้าไปยิ่งไกลยิ่งใจไม่ดีนะแปดร้อย มาหน่อยดิวะ scatter หายไปไหนหมดโจงมาเว้ยมาหน่อยลูก Q มา เอมาหูเป็นแต่พวกตัวอักษรนะคำนวณมาจริงแต่เป็นแค่ตัวอักษรว่ะ ไหลแล้วตอนนี้ตามทุนอยู่ห้าพันกว่าเอาดิขยับมา แม่งไม่มาเลยเว้ย กระดิ่งมาดอกนี้หกร้อยสี่สิบ คิวมา ร่างวันก้อนโตต้องโผล่มาดิเออสักนิดสักนิด ตัว เอ นะหนักกว่าตัวเลขอะวะสองพันกับยี่สิบห้านะ ไปต่อไปต่อ โอ้โหหยกไปกองอยู่ข้างหลังแม่งเสียดายว่ะเอมาก่อน มาต่อเคโอ้โหเบ็ดร้อยจ่ายยี่สิบบาท จ่ายยี่สิบบาทยังมีให้เห็นครับ โอ้โหเต็มกระดานแม่งสลับปรับเปลี่ยนกันถ้าเป็นตัวเดียวกันเมื่อกี้เยอะนะเสียดายมันสลับกันหมดนะ โยกมาลูก แม่งเข้าฟรีไม่ยอมมาจริงเว้ย เออโหตัวอักษรอย่างอย่างเยอะบอกเลยเบ็ดร้อยโอ้โหตัวอักษรอย่างเยอะ ดูมันสว่างสว่างคิดว่าแม่งจะติดนะไม่ติดว่ะอุ้ยดอกนี้ก้อนโตแน่นอนนะ อือหือมาตรงเบ็ดร้อยด้วยเอาดิ น่าจะโผล่กลับมาไหมกำไร น่าจะโผล่กลับมาไหมสามพันเจ็ด สามพันแปด สามพันเก้า สี่พันตอนนี้ลุ้นไปห้าพัน สี่พันแปดนะเออได้ทุนกลับมาเว้ย ไปลุ้นหากำไรกันลูกจะได้ไม่ได้นะ สองพันร้อยนะไปลุ้นหากำไรกันเออมาต่อขอสามสิบหมุนนะที่เบ็ดร้อยนะขอสามสิบหมุน ไปหากำไรกันให้ได้ลูก แม่หากำไรหรือว่าจะขาดทุนมาดูกันเออเคมา เข้าฟรี bet ร้อยคือให้จบจบไปเนี่ยอือหือมากันต่อนะกระดิ่งนะ มากันต่อตัว เอ เออเริ่มจะสว่างบ่อยขึ้น สว่างบ่อยขึ้นนั่นไงเข้าจนได้นะที่ bet ร้อยนะ จบอันนี้คือพอนะอย่างอย่างน้อยมีกำไรแน่นอนนะไม่ขาดทุนนะอย่าเป็นตัวแพงนะขอร้องเป็นตัวอักษรเป็นตัวอักษรโอ้โหกระดิ่งเอ้ยกระดิ่งกับเรามาบ่อย กระดิ่งกับเรามาบ่อยล็อกให้สวยๆลูก ล็อกให้สวยๆตั้งแต่ต้นไม้แรกตัวเคมาก่อนเอาก่อนกระดิ่งลงหน่อยดิ ยังไม่ล็อกนะอีกสี่หมุน แม่งไม่มาเว้ยบวกหนึ่ง free spin กลับมาลูก ห้าร้อยห้าสิบห้าตอนนี้กระดิ่งล็อกหน่อยโอ้โหไปโผล่ช่องหนึ่งซะงั้น มาแล้วล็อกแถวสามมาหนึ่งตัวแล้วล็อกแถวสามแล้วโผล่กลับมาหน่อยนึง โผล่กลับมาหน่อยนึงมาแถวสองล็อกแบบนี้ติดหยกไปด้วยเออโผล่กลับมาอีกหนึ่งหมุน ล็อกอีกไหมไม่ติดนะหูยได้เบาๆ สุดท้าย อือหือ อุ้ยได้หนึ่ง free spin มาอุ้ยเอาหมายสุดท้ายขอสักสองพันเออ ติดหยกมาอุ้ยล็อกมาด้วยสามแถวดอกนี้สว่างจ้ามาลูกหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะเออเอากลับมา พอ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 ไม่ไปต่อแล้ว โอ้โหถ้าไปต่อนะเราจะมีกำไรไหมวะก็อยากรู้เหมือนกันนะ สิบสามหมุนเอาให้จบซะ มาโยกดอกนี้ เมื่อเช้าก็ดอกไปต่อเศษไปต่อได้กำไรมาเพิ่มนิดนึงนะ อือหือ เค กับ คิว เอ เต็มสมุดนะมากัน อือหือมาร้อยสามสิบห้านะ เดี๋ยว ขอซื้ออีกสามสิบหมุน แม่งขอวัดดวงนะดูว่าจะทำกำไรได้เพิ่มไหม แอบลุ้นนะแอบลุ้นอยู่นะ อย่างน้อยๆขอแพ้ไม่เยอะนะ หรือไม่ก็ทำกำไรเพิ่มมาเลยลูกดูว่าจะติดไม่ติดโอ้โหมาแต่ตัวอักษรว่ะ A มา เสียดายอู้ยดอกนี้ K กับ A มาอย่างเยอะนะจ่ายยังไม่หนักเท่าไหร่แต่จ่ายอยู่ จ่ายอยู่เจ็ดหมุนสุดท้าย แม่งจ่ายประมาณเดิมเลยเว้ยไม่เพิ่มนะ K มาสุดท้ายโอเคพอละไม่ไปแล้วไปต่อก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้นะเอากลับมาทีละนิดละหน่อยดีกว่าถือว่าแม่อารมณ์เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะจากจะหายไปหมื่นหนึ่งสุดท้ายได้กลับมาแบบนี้ลุงก็มองว่ายังดีนะยังดีกว่าไปไปต่อแล้วหมดนะกำไรเก็บเล็กเก็บน้อยเล่นวันอาทิตย์สบายใจกว่าเยอะนะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงด้วยละกันนะเดี๋ยวเจอกันอีกสักเกมลูก